ตื่นเช้ามานะคะ และระหว่างวันเนี่ย เวลาที่เราเจอ ฝุ่นมลภาวะต่างๆนะคะ ถ้าหรือแม้กระทั่ง ร่างกายของเราเนี่ยมีไขมันในร่างกายเยอะจนเกินไปอ่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีไขมันตั้งแต่ผิวหน้าผิวกายนะคะ เรียกว่าต่อมไขมันนะคะ หลั่งออกมาเยอะเกินไป ก็เลยทำให้หน้าเรามันกับเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้เราร่างกายมันค่ะ ทีเนี้ยพอผิวหน้ามัน ผิวกายมัน ก็ทำให้เราเป็นสิว ตื่นเช้ามานะคะ ก็ให้เราอะ รู้สึกนะ อธิษฐานจิตขอบคุณบอกรักตัวเองค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ สำหรับเพื่อนๆอะที่แบบ อาจจะแบบไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเนาะ อยากจะบอกว่าคนที่เขาเป็นสายเรื่องของจิตวิญญาณ หรือกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะ สายจิตวิญญาณเนี่ย ก็จะแบบ คือ ให้พลังดีๆกับตัวเองก่อน ก่อนที่จะทำอะไร อย่างเราเนี่ย เราก็จะเรียนรู้คอร์สฟรีในทุกวัน หรือแม้กระทั่งเราก็จะสวดมนต์บ้างแหละในปัจจุบันนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้เวลาเราเจอฝุ่นมลภาวะเราเป็นสิวผิวหน้ามัน มีกระมีริ้วรอยบนใบหน้า ผิวโทรมผิวแห้งกร้าน หรืออยู่กับแสงไฟมากเกินไป ปัญหาต่างๆเนี่ย มันก็จะตามมาเช่น เป็นสิวบ้างล่ะ ผิวโทรมผิวแห้งกร้านบ้างเนาะ หรือมีกระทั่งริ้วรอยมีสิวขึ้นมา เราจะดูแลผิวยังไง ให้ผิวหน้าเนียนหน้าใสนะทุกคน แค่คุณล้างหน้าเช้าเย็นนะ เวลาที่เราตบแป้งแบบนี้เนาะ สมมติว่าหน้าพี่นิดมันเนาะ เวลาเราตบแป้งอะ ความมันมันก็หายไปใช่ไหม แต่ สิ่งสกปรกมันไม่หายไป มันจะไปอยู่ในชั้นผิวของเรา แล้วมันก็จะอุดตันค่ะ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีสบู่ล้างหน้าดีๆ เอาไว้ตอบโจทย์เช้าเย็น หรือแม้กระทั่งเจอฝุ่นมลภาวะก็สามารถล้างได้เลย ปัญหาเหล่านี้ก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป สิวเกิดได้ก็ยุบได้นะคะ กระเกิดได้ก็ดีขึ้นได้ หน้าใสได้ หน้าเนียนกับ หน้ากลับมาเนียนอีกครั้งได้ แต่คุณต้องมีตัวช่วย ดีๆ ไว้ล้างหน้าเช้าเย็นนะ นี่คือสบู่ทับทิมหน้าใสค่ะ ลดราคาแล้วนะคะเพื่อนๆ หนึ่งก้อน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ นะ เราลองตั้งราคาเบาๆดูเผื่อนะคะ ลูกค้าจะซื้อง่ายขายคล่องเนาะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้สำหรับใครที่อยากจะมีสบู่นะคะ สักหนึ่งก้อนเอาไว้ล้างหน้าเช้าเย็น เพื่อให้ลดสิว ลดผิวมัน ทำให้ผิวเนียนใส ลดกระได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเปิดใจมาเอาไปลองใช้ดูนะคะ ขนาด แปดสิบ กรัม ฟองเยอะกลิ่นหอมค่ะ ใช้อาบน้ำได้ไหม อาบน้ำได้แต่อาจจะฟองไม่เยอะระดับ ที่แบบนั้นนะ เพราะว่าพี่ ก็เป็นฟองมาตรฐานนะคะเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปลองใช้ดูเนาะ อ่ะ สำหรับใครที่แบบอยากมีผิวพรรณที่แบบ ผิวหมองคล้ำหายไปทำให้เนียนใสกระจ่างใส